ไม่ใช่พี่เป็นคนอัด อันนี้จะสั่งให้ฉันเหรอ
ซูชิ วากิวนะแต่ตีมันข้าวเขานิดเดียว เนื้อแผ่นมันเลอะเลย ว้าว
แล้วของใครอ่ะ
ตายแล้วครับ ข้าวมันปูมันปู คานิมิโซะ ตายแล้วครับ ตายแล้วครับ โอ้ย ตายแล้วครับ
อุ๊ยตาย มันไม่ได้เธอ มันเละเธอ ขนมปังมันยุ่มมาก ได้แค่สามคำ
Okay, cheers, gentlemen. Cheers. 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 โอ้ปลาขมิ้นนี่ของดีครับ Smelly bean สามชั้น โอ้ my god สารอย่าง
อร่อย smelly
อร่อยไหม
อ่า
Oh yeah.
ไอ้นั่นอะไรเนี่ย
Ooh, yes, sir. Going home, boys? Yeah, nice.